รูปร่างดีสวยงามก็เป็นที่ต้องการของทุกคนนะคะ และหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ไม่ประสบผลสำเร็จ จริง ๆ โบก็เป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่ว่าไขมันส่วนเกินเนี่ยก็ยังจะคงสะสมอยู่ตามร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นต้นขาหรือว่าต้นแขนค่ะ โบหาวิธีการลดไขมันส่วนเกินมาหลายวิธีแล้วล่ะค่ะ จนได้มารู้จักกับเทคโนโลยีการดูดไขมันที่เรียกว่า BodyTite ที่ The Med Clinic ค่ะ
สวัสดีค่ะ The Med ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้น้องโบปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไรดีคะ
วันนี้จะมาปรึกษาเรื่องไขมันส่วนเกินค่ะ
ไขมันส่วนเกินนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญพบคุณหมอด้านในเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้ ไปพบคุณหมอนะคะ วันนี้ไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวโบบ้าง ตามมาเลยค่ะ
เชิญพบคุณหมอเลยค่ะ
ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาน้องโบมาหาหมอมาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ค่ะ วันนี้หนูจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องไขมันส่วนเกินค่ะคุณหมอ
อ๋อ
นี่ค่ะ ไขมันสะสมเยอะมากเลยค่ะ
ครับบริเวณต้นแขนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นกังวลมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนคนแก่มีอายุเลยอะค่ะมันห้อยอย่างนี้ค่ะ
ครับผมครับ นอกจากน้องโบจะมีเรื่องของไขมันส่วนเกินนะครับยังมีเรื่องของผิวหนังที่ห้อยย้อยลงมาด้วยนะครับ
อ๋อจริงไอการทำ BodyTite เนี่ยสามารถทำส่วนไหนของร่างกายได้บ้างคะคุณหมอ
ครับก็ทำได้ทุกส่วนที่เรามีไขมันส่วนเกินนะครับที่เป็นไขมันใต้ผิวหนังครับ
ทุกส่วนเลยเหรอคะ อ๋อ
นอกจากจะเรื่องของการดูดไขมันแล้วก็คือเครื่องBodyTite จะมีหัวในการทำ กระชับผิวหนังโดยไม่ต้องดูดไขมันนะครับอย่างเช่นคนไข้ที่มีผิวหนังห้อยย้อยบริเวณคางโดยที่ไขมันเขาไม่เยอะอย่างนี้ครับก็สามารถยกกระชับหน้าได้ครับ
แล้วถ้าเกิดหนูอยากจะทำตอนนี้เลยอะค่ะ สามารถทำได้ทันทีเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อสามารถทำได้เลยครับครับผมก็เดี๋ยวให้น้องโบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและทานยานอนหลับสักประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งครับ
อ๋อ โอเคค่ะ จากข้อมูลที่โบได้รับนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าวิธีการดูดไขมันแบบ BodyTite เนี่ยไม่ต้องใช้ระยะในการฟื้นตัวเนี่ยนานเลยนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ
ในเรื่องของการดูดไขมันแบบเดิมนะครับจะมีข้อเสียคือว่าเสียเลือดมากกว่านะครับแล้วก็มีเรื่องของการบวมช้ำเนี่ย มากกว่านานกว่าประเด็นสำคัญคือว่าในคนไข้ที่มีผิวหนังที่หดตัวได้ไม่ดีครับหลังจากการดูดไขมันแบบทั่วไปแล้วเนี่ยผิวหนังมันไม่ยอมหดตัวกลับเข้ามาเหมือนเก่าครับก็ทำให้ผิวเกิดการหย่อนคล้อยของผิวหนังหลังการดูดไขมันได้ครับ ขั้นตอนการทำ BodyTite ที่ The Med Clinic นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยหมอจะให้คนไข้ทานยานอนหลับนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องโบ เริ่มง่วงหรือยังครับ เริ่มง่วงนิดหน่อยแล้วเนอะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงครับยาหลับเริ่มออกฤทธิ์นะครับแล้วก็จะเริ่มจากการฉีดยาชาผสมน้ำเกลือเข้าไปบริเวณที่ทำนะครับพอคนไข้เริ่มชาเต็มที่แล้วหมอก็จะลงมือดูดไขมันนะครับด้วยเครื่อง BodyTite นะครับ สำหรับเครื่อง BodyTite นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการดูดไขมันนะครับหลักการคือว่าที่หัวดูดของ BodyTite นะครับจะมีการปล่อยคลื่นวิทยุนะครับออกมาในชั้นของไขมันใต้ผิวหนังทำให้เกิดความร้อนขึ้นความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับจะไปละลายของตัวไขมันนะครับทำให้ไขมันถูกดูดออกมาโดยที่ไม่ก่อให้เกิดความช้ำของบริเวณนั้นนะครับทำให้หลังการดูดไขมันจากเครื่อง BodyTite เนี่ยความช้ำเนี่ยจะน้อยกว่าการเสียเลือดจะน้อยกว่าแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นจากตัวคลื่นวิทยุนะครับทำให้ผิวหนังเนี่ยหดตัวได้ดีขึ้นทำให้โอกาสเกิดผิวหนังหย่อนคล้อยเนี่ยน้อยกว่าครับแล้วก็เรื่องของคลื่นพลังงานคลื่นวิทยุที่ไปกระตุ้นให้เกิดความร้อนนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นคุณภาพผิวหนังหลังการทำจะดีขึ้นนะครับจะสังเกตได้ว่าคนไข้ที่มีเซลลูไลท์เนี่ยจะมองดูจางลงไปครับหลังจากการดูดมาแล้วเนี่ยโอกาสที่ผิวจะเป็นลูกคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยกว่าการดูดไขมันด้วยเครื่องมือชนิดอื่นครับก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่ตำแหน่งที่ทำนะครับหลังจากทำไปแล้วก็คือหมอก็จะปิดแผลด้วยพลาสเตอร์กันน้ำโดยทั่วไปอาการเจ็บปวดจะมีประมาณสัก3วันถึง1สัปดาห์แล้วแต่คนไข้ครับหลังจากทำการดูดไขมันเสร็จแล้วนะครับหมอก็ให้คนไข้นอนพักรอให้ยานอนหลับหมดฤทธิ์แล้วก็คนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยครับหลังจากดูดไขมันไปนะครับจะมีอาการเรื่องของการบวมน้ำนะครับจากที่เราฉีดยาชาผสมน้ำเกลือไปนะครับประมาณสัก2สัปดาห์นะครับหลังจาก2สัปดาห์คนไข้ก็จะเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าสัดส่วนเนี่ยลดลงไปแล้วก็ผิวหนังเนี่ยหดกระชับมากขึ้นนะครับข้อดีของการดูดไขมันที่ The Med Clinic นะครับอุปกรณ์ที่ The Med Clinic นะครับผ่านการอบฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีเครื่องมือในการดูดไขมันที่ทันสมัยคือเครื่อง BodyTite นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับในการดูดไขมันในปัจจุบันนี้ประกอบกับที่ The Med Clinic ทำการดูดไขมันโดยศัลยแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่อง BodyTite โดยตรงจึงทำให้คนไข้ที่มารักษาที่ The Med Clinic ได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับไปอย่างแน่นอนครับ
โบพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากเลยค่ะ เพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ ต้องขอขอบคุณ The Med Clinic นะคะ ที่ทำให้โบมั่นใจในรูปร่างของตัวเองมากขึ้นค่ะ